ครับสวัสดีครับ สงกรานต์นี้มาเที่ยวห้วยตึงเฒ่านะครับ มาเที่ยวด้วยความมั่นใจเลยนะครับ เพราะเรามีชุดระวังป้องกันทางน้ำนะครับ ตามที่เห็นนะครับ เรามีระบบ ของการควบคุมนะในการลงเล่นน้ำ ทั้ง มาตรการโควิด ที่ให้อยู่ในกลุ่มที่มันพอดีตามมาตรการป้องกันโควิดนะฮะเราจะทำพื้นที่เหมือนสระว่ายน้ำเล็กๆนะครับ เต็มหาดนี้ทั้งหมดเลย และในสระว่ายน้ำเล็กๆนี้เราจะกั้นนะฮะแล้วก็ จะให้นักท่องเที่ยว ได้ลงเล่นน้ำคลายร้อน ในจำนวนที่อยู่ในเกณฑ์ของมาตรการป้องกันโควิดนะครับ สำหรับ อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่านั้นนะครับ320 ไร่นะฮะ เรามีชุด ยามชายฝั่งนะฮะมีกล้องมีนกหวีดมีโทรโข่งมีการติดต่อสื่อสารนะครับ มีเรือจำนวน 3 ลำ เรือสเกลเรือยาง 1 ลำ เรือไฟเบอร์ 1 ลำ แล้วก็เรือ rescue กู้ชีพกู้ภัยอีก 1 ลำตามที่เห็นครับ มาเชียงใหม่มาลงเล่นน้ำสงกรานต์ที่ห้วยตึงเฒ่า อยู่ในกรอบของมาตรการโควิด อยู่ในกรอบของความปลอดภัยทางน้ำ มั่นใจเชื่อมั่นในทีมงานของเราครับเรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวเชียงใหม่ สงกรานต์นี้มาเที่ยวห้วยตึงเฒ่าด้วยความเชื่อมั่นและมั่นใจครับ มีความสุขกันในสงกรานต์ปีนี้ครับ สวัสดีครับ
เราจะเปิดให้เป็นเฉพาะเริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับ
เราจะเปิดให้ลงเล่นน้ำตั้งแต่ วันที่ 10 ถึงวันที่ 15 แค่นั้นนะครับ นอกนั้นเราไม่เปิดนะฮะเพราะว่ามาตรการโควิดยังอยู่นะเราจะเปิดช่วงนั้น และในการเปิดนั้นก็เราจะจำกัด ในวง เราจะสร้างอ่างเก็บน้ำทำแนวเหมือนอ่างเก็บเหมือนสระว่ายน้ำ ในนี้เป็นแปลงๆแล้วก็ให้ลงเล่นจำกัดจำนวนคนนะครับผม